สวัสดีค่ะ ชาวราศีธาตุลมนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Judgement Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นความรักของชาวราศีธาตุลม ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมนะคะ เป็นภาพรวมคงไม่ได้ตรงกับทุกท่านเนาะ อะไรที่ฟังแล้วสบายใจก็ เก็บไว้นะคะ เป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจก็ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์ ID นะคะ หรือคลิกลิงก์ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะ โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาดูความรักของชาวราศีธาตุลมกันเลยว่า เป็นยังไงบ้างนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ขอบคุณมากๆนะคะ คนที่เข้ามาใหม่ คนที่ติดตามมาตลอดด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆ ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันเนาะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลย สำหรับความรักของชาวราศีธาตุลม Door to Romance นะคะ หมายเลข 33 ว้าว มีโอกาสจะได้เจอความรักที่ดีนะคะ หมายเลข 22 33 กับ 22 นะคะ 2233 เป็นเลขคู่ คุณลองไปเซิร์ชหาความหมายดูนะคะ ว่า Angel Number หมายความว่ายังไง หยินหยางไม่ว่าความรักที่คุณกำลังจะได้เจอหรือเจออยู่ตอนนี้เป็นความรักที่มีความต่างแต่ต่างแล้วลงตัว แตกต่างแต่ลงตัว มีโอกาสที่จะ เป็นคนที่ใช่ของกันและกันได้นะคะ ใต้สำรับเป็นไพ่หมายเลข 47 The Thinking Woman ไม่แปลกใจนะคะ คุณอาจจะ ด้วยความที่คุณเป็นชาวราศีธาตุลมอ่ะ คุณเป็นคนฉลาดอยู่แล้ว คุณเป็นคนที่มีความคิดเป็นรูปแบบ เขาเรียกว่าอะไร เป็นรูปแบบของตัวเอง มีความคิดเป็นของตัวเอง เป็นคนที่ฉลาดนะคะ เป็นคนที่มีสติปัญญาค่อนข้างสูง ดังนั้นไพ่คิดว่าการที่คุณจะเลือกรักใครสักคนหนึ่งอ่ะ คุณจะไม่ค่อยรีบเท่าไหร่นะคะ ในการรักใครสักคนหนึ่งนะ หรือว่าถ้าก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณรีบ พลังงานช่วงหลังๆเนี่ย ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย เมย์รู้สึกว่าคุณเองจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆคิด ค่อยๆดู ค่อยๆเรียนรู้กันไป นะคะ หมายเลข 52 Mending หมายเลข 48 Poise แล้วก็ใต้สำรับเป็นไพ่ Deep Knowing หมายเลข 43 มีโอกาสที่จะมีคนเก่ากลับมาด้วยนะคะ คนที่ทะเลาะกัน คนที่มีปัญหากันนะคะ กลับมาปรับความเข้าใจ กลับมาพูด กลับมาคุย ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เมย์รู้สึกว่าลึกๆคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องการอะไร คุณเองมีความสุขกับตัวเองนะ คุณเห็นคุณเองมีความมั่นใจ มีความสุขกับชีวิตตัวเอง มีความสุขกับการเลือก ความสุขให้กับตัวเองนะคะ มั่นใจในหนทางที่ตัวเองเลือกนะตอนนี้ ถามว่าคุณคิดผิดไหมที่คุณเลือกแบบนี้ คุณคิดผิดไหมที่คุณเลือกที่จะทำในสิ่งที่ทำให้คุณเองมีความสุข ถึงแม้อาจจะ ไม่ได้พูดถึงแค่เรื่องความรักนะคะ อาจจะเป็นเรื่องอื่นในชีวิตด้วย แต่เมย์รู้สึกว่า ตอนนี้คุณเองค่อนข้างมั่นใจ เป็นพลังงานของคนที่เป็นผู้หญิงผู้ชายที่มั่นใจ มีความสุขกับตัวเอง inner ความมั่นใจมาจากข้างในเลยนะคะ แบบตัวพ่อตัวแม่กันเลยอะไรประมาณนั้น คุณมีโอกาสจะได้เจอความรักที่เป็นความรักที่ใช่นะคะ คนที่แตกต่างแต่ลงตัว แต่ว่าคุณเองอาจจะไม่ได้รีบเนาะ มีโอกาสที่คนเก่าจะกลับมา ปรับความเข้าใจลึกๆคุณอาจจะรู้อยู่แล้วว่าคนคนนี้ไม่ไปไหนหรอกนะคะ เป็นไปได้นะ <laughs> โอเค ต่อไปขออนุญาตดูพลังงานของชาวราศีธาตุลมค่ะ ตอนนี้ความคิดความอ่านคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง ขออนุญาตให้ไพ่บอก 4ถ้วยเบื่อหน่ายนะคะ เบื่อความรัก ไม่อยากจะทำอะไร มีความสุขกับตัวเองดีกว่า มีรักเมื่อไหร่ก็มีทุกข์นะคะ มีอยู่คนเดียวมีความสุขจะตายไพ่9ถ้วย คุณมีความสุขนะคะ คุณเบื่อที่จะมี คุณเบื่อกับความรัก แล้วคุณก็มีความสุขกับการอยู่กับตัวเอง บางคนตอนนี้คุณมีช้อยเข้ามาให้เลือกหลายคน ไม่ว่าจะเจอทางออนไลน์นะคะ เจอจากงานสังสรรค์ เจอจากเพื่อนนะคะ เจอจากคนรอบข้างหรือมาจากงานได้เหมือนกัน แต่คุณเองยังไม่รีบไม่ตัดสินใจที่จะเลือกใครนะคะ ไพ่ขึ้นมาเลย เหมือนกันเป๊ะ จะมีคนเข้ามาหาคุณ มีโอกาสที่คุณเองอาจจะได้รับการติดต่อมาจากคนเก่าๆ คนเดิมๆนะคะ ให้ระวังปัญหาการที่คุณเองคิดเยอะคิดมากจนเกินไป คิดจนติดคุกหรือติดกับดักความคิดของตัวเองได้เหมือนกัน9ถ้วยกับ8ดาบขึ้นมาขยายกัน เมียรู้สึกว่าคุณเอง ไม่กล้าที่จะลงใจกับความรักนะ เพราะคุณกลัวที่จะสูญเสีย อิสระของตัวเอง คุณกลัวที่จะสูญเสียความสุขของตัวเองที่มีอยู่ณตอนนี้ นะคะ คนที่เข้ามาหรือคนที่คุณดิวอยู่อาจจะเป็นชาวราศีธาตุน้ำนะคะ 4ถ้วย2เหรียญ ขยายเป็น2เหรียญ คุณเอง เฉยๆกับความรัก ไม่มั่นใจว่าจะไปดีไหม ไม่มั่นใจว่าจะเลือกทางไหนนะคะ มันมีเรื่องที่คุณเองจะต้องตัดสินใจเข้ามา คุณมีความลังเล เนาะ ถ้าลมคุณคุยหลายคนใช่ไหม <laughs> ไพ่ขึ้นว่าคุณเองมีคนคุยหลายคนนะคะ มีคนเข้ามา คนใหม่ คนเก่า คุยหลายคนเข้ามาให้คุณเลือก เข้ามาให้คุณตัดสินใจนะคะ แต่ยังไม่ตัดสินใจ พลังงานของคุณตอนนี้เมย์รู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจหรือทำอะไรใดๆนะคะ หรือให้ความชัดเจนใดๆกับความรักความสัมพันธ์ เพราะคุณรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่เวลาที่ใช่ คุณเองยังมีความสุขกับการมีชีวิตแบบนี้นะคะ ลึกๆแล้วอ่ะเมย์รู้สึกว่า คุณมีความสุขใช่ไม่ ไม่แปลกไม่ผิดที่คุณจะมีความสุข แต่ว่าบางคนน่ะ การที่คุณเองเลือกที่จะเป็นโสด หรือเลือกที่จะเป็นลักษณะ ไม่ได้ให้ความจริงจังกับใคร อาจจะเป็นเพราะว่าคุณกลัวเสียใจนะคะ เพราะว่าบางคนคุณเสียใจมากๆมาก่อนในอดีต คุณก็เลย มีความกลัวนะคะในการเปิดใจ ให้กับความรักอีกครั้งหนึ่ง มีทั้งชาวราศีธาตุน้ำเข้ามาหาคุณ มีทั้งชาวราศีธาตุลม เอ้ย ธาตุไฟเข้ามาหาคุณนะคะ อาจจะมีอีกหลายๆธาตุเข้ามาแหละ แต่ไม่รู้สึกว่าคุณเองคุยหลายคนตอนนี้ พลังงานของคุณคือมีความสุขได้ด้วยตัวคุณเอง ไม่ได้ง้อใคร ไม่ได้ต้องการใคร ชีวิตการงานการเงินดี มีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะ คุณรู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตค่อนข้างเติมเต็มและ fulfill มากๆ แต่อย่างเดียวที่เมย์รู้สึกว่าคุณเองยังไม่พร้อม ที่จะเปิดใจเลยคือเรื่องความรัก <laughs> ไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่พร้อมก็ไม่ผิดเนาะ รอไปก่อน รอให้ตัวเองพร้อมก่อนนะคะ เนาะ แต่ว่าอย่าไปทำร้ายใจ อย่าไปให้ความหวังใครนะ ชาวราศีธาตุลมนะคะ <coughs> มาดูพลังงานนะคะ เมย์ขอพลังงานตรงนี้ขอเป็นคนที่มีความรู้สึกหรือมีอิทธิพลกับชาวราศีธาตุลมมากที่สุด ขออนุญาตดูว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีธาตุลมนะคะ 1ถ้วย เขารักคุณ เขาชอบคุณนะคะ เป็นรักใหม่ๆ เป็นคนใหม่ๆ เขาอาจจะเป็นชาวราศีธาตุ ชาวราศีพฤษภนะคะ หรือแก่กว่าคุณ 5-6 ปีเนาะ เขาเองมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะ เขามองว่าคุณเองมีโอกาสที่จะเป็นรักใหม่ เป็นโอกาสใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตเขา คุณกับเขามีโอกาสเดินทางร่วมกัน หรือเขาอาจจะอยู่ไกลจากคุณนะคะ คนคนนี้ ณ ตอนนี้สิ่งที่เขาให้คุณคือคำว่าเพื่อน นะคะ เข้าหาแบบเพื่อนนะคะ เข้าหาแบบกัลยาณมิตรที่ดี บางคนเข้ามาช่วยคุณเรื่องงานนะคะ เรื่องของเอกสารหรือการตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตคุณตอนนี้นะคะ หลักๆที่ไม่เห็นเขาอาจจะเข้ามาช่วยในเรื่องของธุรกิจหรือการงานกับคุณ มีโอกาสเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนาได้ ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีตุลนะคะ เท่าที่ไม่เห็นจากไพ่ ไหนดูซิ The Fool The Hierophant Wheel of Fortune โอ้ คนคนนี้เมย์บอกเลยว่าเขาน่าจะเป็นคนที่เข้ามาจีบคุณก่อน แต่เขาเองมีความกังวลในเรื่องของระยะทาง หรือเขากังวลว่า หรือเขาอาจจะรู้อยู่แล้วว่าคุณเองอาจจะไม่ได้มีเขาคนเดียว เขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณ นะคะ เขาชอบคุณตั้งแต่แรก เขาเข้ามาจีบคุณเอง คนคนนี้ค่อนข้างแฟร์ แล้วก็ค่อนข้างที่จะให้เกียรตินะคะ ให้เกียรติคุณ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ เคารพในตัวคุณเอง มันคือว่ามีโอกาสเป็นชาวต่างชาติสูงนะ <laughs> หรือคนที่อาจจะทำงานเกี่ยวกับ หมอเกี่ยวกับพยาบาลเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะคะ หรือคนที่ให้คำปรึกษาครูบาอาจารย์นะคะ ได้ด้วยเหมือนกันเนาะ หรือเกี่ยวกับเอกสารเกี่ยวทำงานเอกสารทำงานเกี่ยวกับกฎหมายก็ได้จะเป็นคนลักษณะนี้ จริงๆ คนคนนี้ เขาพร้อมที่จะจริงจังกับใครสักคนหนึ่งนะคะ เขาพร้อมที่จริงจังกับคุณ เขาเองก็ อยากที่จะมีอนาคตดีๆนะคะ ร่วมกันกับคุณ แต่เขาแค่ไม่มั่นใจว่า ถ้าคุณเองอยู่ไกลกันเนี่ย เขาแค่ไม่มั่นใจว่าระยะทางนะคะ ที่มันมีอุปสรรคณตอนนี้ มันจะคุณกับเขาจะผ่านไปด้วยกันได้ไหม นะคะ อุปสรรคหรือความไม่มั่นใจหรือการมองไม่เห็นอนาคต ณตอนนี้ที่มันเกิดขึ้นสถานการณ์ความไม่ชัดเจนที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้เขาเองก็กังวลว่าในอนาคตมันจะไปกันได้ไหม แต่ถามว่าเขาชอบคุณไหมเขาชอบคุณมาก ชอบตั้งแต่แรกเจอเข้ามาจีบ บางคน <laughs> เขาอาจจะเจอคุณตอนที่เขาเดินทางท่องเที่ยวนะ หรือคุณอาจจะเจอเขาตอนเดินทางท่องเที่ยวได้เหมือนกัน คนนี้ไม่ใช่พลังงานคนเก่านะคะ พลังงานคนนี้ที่มีอิทธิพลกับคุณนะตอนนี้ เป็นคนใหม่ คนนี้เข้ามาจีบคุณเลย คนที่คุณไม่เคยคุย คนที่คุณไม่เคยรู้จัก แต่ว่าเขาเข้ามาเนาะ ไม่ใช่พลังงานของคนเดิมนะ แต่คุณเองอยากจะรู้ว่าใช่คนเดิมไหมนะคะ เมย์มองว่าไม่ใช่ แต่ว่าดวงคุณตอนนี้ ไพ่บอกว่ามีโอกาสที่จะมีคนเก่ากลับมาปรับความเข้าใจ แต่เมย์กลับมองว่าคนที่มีอิทธิพลกับคุณ มากกว่าคนเก่านะตอนนี้คือคนใหม่ตอนนี้คนที่คุณกำลังคุยอยู่ คุณอาจจะพึงพอใจในตัวเขานะคะ เขาเองก็พึงพอใจในตัวคุณเหมือนกัน แต่เมย์รู้สึกว่าเขาเองรู้สึกมากกว่าคุณนะคะ เมย์ยังไม่ได้เห็นว่าเขาจะยอมแพ้หรือหายไปไหนนะ เขาก็จะพยายามเข้าหาคุณเอาชนะใจคุณเรื่อยๆนั่นแหละนะคะ <laughs> มาดูกันว่าคนคนนี้ถ้าเขาบอกอะไรกับคุณได้เขาอยากจะบอกอะไรคะ I am longing to you เขาบอกว่าเขาโหยหาคุณนะ เขาคิดถึงคุณนะ I am not ready บางคนเขาบอกว่าเขายังไม่พร้อมตอนนี้ I wish I can do it อาจจะหมายถึงมีอุปสรรคหรือระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หรือมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ณตอนนี้ก็เลยทำให้เขาไม่พร้อม หรือว่ายังไม่พร้อมที่จะทำอะไร ก็เลยอาจจะรักษาคุณไว้คำว่า ด้วยคำว่าเพื่อนก่อน แต่เขาบอกว่าแต่ I want to be more than friends นะคะ เขาอยากเป็นมากกว่าเพื่อนกับคุณนะ เจตนาหรือ intention ของเขาอะเขาอยากที่จะเป็นมากกว่าเพื่อน แต่ว่าตอนนี้มันยังทำอะไรไม่ได้ I want to be with you นะคะ เขาอยากอยู่กับคุณ I'm sorry นะคะ บอกเขาขอโทษ ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะคะ อาจจะ ขอโทษที่ไม่พร้อมนะคะ บางคน เมย์ไม่ได้รู้สึกว่าเขาเองที่เขาไม่พร้อมไม่ใช่เพราะเขามีคนอื่น แต่บางคนหนึ่งในนั้นคือเรื่องของระยะทางหรือความแตกต่าง อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่มันเป็นอุปสรรคระหว่างคุณกับเขาตอนนี้นะ โอเค I bury myself in work to forget you บางคนเขาคิดถึงแต่คุณนะก็เลยเลือกที่จะไปทำงานหันเหความสนใจจากคุณอยู่นะคะ It was my fault but I blame you มันเป็นความผิดของเขาแต่เขาโทษคุณ I am becoming a better person เขาบอกเขากำลังเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อคุณ นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่เขายังไม่พร้อมก็ได้ เพราะเขารู้สึกว่าเขาอาจจะยังดีไม่พอนะคะ I know that I crossed the line with you บางคนเขาเข้าหาคุณรุนแรงเกินไป หรือว่าเขาอาจจะรุกแรงเกินไป อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณถอยนะคะ เขารู้ดีว่าเขาแบบข้ามเส้นไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย I left when I saw you with someone นะคะ เป็นไปได้นะ เขาถอยห่างจากคุณหรือเขารู้สึกเสียใจ หรือเขาเงียบไปหายไปช่วงหนึ่งพักหนึ่ง เพราะว่าเขาเห็นว่าคุณอยู่กับคนอื่น You came closer than anyone นะคะ เขาบอกว่าคุณเองอ่ะเป็นคนที่เข้าใกล้เขาได้มากกว่าคนอื่นๆ เนาะ คุณกับเขาน่าจะมีบาดแผลเดียวกันนะ ในเรื่องของความรักความเสียใจ ก็คือกลัวเสียใจนั่นแหละ เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ เคยเสียใจมาหนักๆนะคะ ทั้งสองคนเลยนะ แต่พลังงานเขาดูพร้อมมากกว่าของคุณ ถึงแม้อาจจะยังพร้อมไม่ 100% แต่ไม่รู้สึกว่าเขาพร้อมที่จะเดทใครสักคนหนึ่ง ที่จะมีใครสักคนหนึ่งอะไรเงี้ย แต่อาจจะไม่ได้บอกว่าถึงขั้นแต่งงานมีลูกนะ แต่อนาคตเขาก็คาดหวังให้มันเป็นแบบนั้น แต่ตอนนี้ก็คือเขาก็อยากมีแฟนแหละ อยากเดทใครสักคนหนึ่ง อยากทำความรู้จักใครสักคนหนึ่งนะคะ นี่คือ <coughs> พลังงานของเขาเนาะ อ่ะ มาดูว่าไพ่ Romance Angel อยากจะบอกอะไร ไพ่บอก trust this situation is calling for you to have faith pay attention to the red flags นะคะ The signs are cautioning you calling in your soulmate your prayer affirmations and visualizations <laughs> help bring you together and attractions you attract romance love by enjoying this moment fully ใต้สำรับเป็นไพ่ express your love go ahead and make a romantic gesture ถ้าบอกถ้าคุณชอบเขาเหมือนกันก็พูดออกไปได้นะคะคนคนนี้นะคะ เขารู้สึกว่าดึงดูดกับคุณไม่ต่างกัน มีโอกาสที่เขาอาจจะเป็นคนที่คุณเคยขอหรือเคยอธิษฐานไว้ได้ แต่ไพ่บอกว่าก็อย่าเลือกที่จะเพิกเฉยกับ red flag ที่คุณเห็นนะคะ หรือว่ามันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณเองอาจจะรู้สึกว่ายังไม่สามารถไว้ใจเขาได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ยังไม่ต้องรีบดูไปก่อน แต่ไพ่บอกว่าอยากจะให้คุณไว้ใจแล้วก็เชื่อใจในความรัก แล้วก็ศรัทธาในความรักในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ด้วยนะคะ อยากได้คนแบบไหนเป็นคนแบบนั้นนะคะ ขึ้นมาลักษณะนี้นะ ไพ่ The Whisper of Love อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีธาตุลมคะ หมายเลข 22 The heart of the matter there is more going on than <laughs> there is more going on than meet the eye นะคะ สมองไม่เบลอแล้วนะ คลิปสุดท้าย <laughs> พลังเริ่มน้อยแล้วนะคะ หมายเลข 49 Action speak loudly นะคะ Express your love through actions แล้วก็มีอันนี้ขึ้นมา มีโอกาสที่เขาเองอาจจะมาบอกความรักความรู้สึกดีๆอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณ ไพ่มองว่าเขาเป็นยังไงนะคะ รักครั้งนี้อย่าเชื่อฟังคำพูด ให้ดูการกระทำเป็นหลักเนาะ แล้วก็ระหว่างคุณกับเขาอะเมย์ว่ามันยังไม่จบกันง่ายๆนะคะ มันมีอะไรที่มันเกิดขึ้นนะตอนนี้มันมากกว่าที่คุณคิดมากกว่าที่คุณเห็นนะคะ คุณเองอาจจะไม่ได้ตั้งใจชอบเขาหรอกนะคะ เขาอาจจะไม่ใช่สเปคคุณ ไพ่หยินแอนหยางหมายเลข 22 กับ 22 นะคะ อาจจะมีความหมายอะไรระหว่างคุณกับเขา หรือลองไป search ดูความหมายของ Angel Number นะคะ ได้เลย ใต้สำรับเป็นไพ่หมายเลข 42 นะคะ Rest and relaxation is essential. We all love a <laughs> fundamental need to take a break. ถ้าตอนนี้คุณทำงานเยอะ ทำงานเหนื่อยนะคะ ทำงานอะไร เอาแต่โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ย พักบ้างนะคะ ไม่ต้องรีบนะ พักบ้าง ดูแลตัวเองด้วย ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ชาวราศีธาตุลม อันนี้ไม่เกี่ยวกับความรักนะ แต่เมย์รู้สึกว่าน่าจะเกี่ยวกับการที่คุณเอง overwork yourself มากกว่า ก็คือทำงานหนักนะช่วงนี้ โอเคค่ะ ไม่มีอะไรแล้ว ขอบคุณมากๆนะคะ อาจจะอ่านติดๆขัดๆบ้าง เพราะว่าต้องยอมรับว่าเป็นคลิปสุดท้ายนะคะ ที่เมย์ทำวันนี้ก็ค่อนข้างพลังงานค่อนข้าง drop ลง แต่ว่าก็ยังใช้ได้อยู่ พยายามนั่งสมาธินะคะ แล้วก็ขุดพลังงานนะคะ ขึ้นมาให้มันจบคลิปนะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกคอมเมนต์ที่ติดตามนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจกันมาตลอดนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ